สวัสดีครับ ในคลิปก่อน ผมเคยได้นำเสนอ ข้อมูลของเหรียญตลก ในแบบต่างๆ ทั้งแบบปั๊มซ้ำ ปั๊มเอียง ปั๊มเคลื่อน ปั๊มหัวหัว หรือแบบที่เป็นปั๊มเนื้อเกิน กันไปบ้างแล้วนั้น จนเพิ่งมาได้ยิน ได้เห็น เหรียญปั๊มหลังแบบ ซึ่งก็น่าจะจัดเป็นเหรียญตลกอีกแบบหนึ่ง ที่มีการนำมาวางขาย ตามเว็บไซต์ออนไลน์ ซึ่งก็มีมาหลายเหรียญมาก และหลายวาระอีกด้วย ในคลิปนี้ ผมก็จะได้นำข้อมูล ของเหรียญหลังแบบ ที่เป็นเหรียญ ห้าสิบ สตางค์ ในรัชกาลที่ เก้า ที่ระลึกพระราชพิธีกาญจนาภิเษก ปี สองห้าสามเก้า ที่ได้ไปพบเจอมา นำมาให้ได้ร่วมพิจารณาด้วยกันนะครับ เหรียญแรก จะอยู่ด้านบนซ้าย ส่วนเหรียญที่สองนะครับ ก็จะอยู่ด้านล่างซ้ายนะครับ โดยจะนำมาเปรียบเทียบ กับเหรียญแบบปกติ ซึ่งจะอยู่ด้านบนขวาและล่างขวานะครับ โดยเหรียญแรก จะเป็นเหรียญที่เป็นแบบหัวหัวทั้งสองด้านนะครับ ด้านนี้จะเป็นแบบด้านที่เป็นพิมพ์ปกตินะครับ ด้านหน้าเหรียญนะครับ ก็จะมีความนูนของเหรียญของพิมพ์แบบปกตินะครับ พื้นผิวของเหรียญนะครับ มีความเรียบเนียนตา สม่ำเสมอกัน ตลอดทั้งเหรียญนะครับ สีของเหรียญนะครับ ก็จะเป็นสีเหลืองทอง ในโทนเดียวกันตลอดทั้งเหรียญนะครับ อีกด้านหนึ่งของเหรียญนะครับ เหรียญทางด้านซ้ายมือนะครับ ก็จะมีลักษณะ เป็นเหรียญที่เป็นแบบปั๊มที่ยุบลงไปในเหรียญนะครับ จะมีการพิมพ์ของด้านหน้าเหรียญนะครับ ซึ่งก็จะมีลักษณะไม่ลึกมาก เท่ากับรอยนูนของเหรียญแบบปั๊มปกตินะครับ สีของเหรียญด้านหลังนะครับ ก็จะมีลักษณะของสีที่เป็นสีเหลืองซีดไปนะครับ ไม่สุกสว่าง เหมือนกับสีของเหรียญที่อยู่ด้านหน้าเหรียญที่ได้ดูไปก่อนหน้านี้นะครับ ถ้าสังเกตเพิ่มเติมนะครับ โดยการขยับเหรียญนะครับ ให้เกิดการสะท้อนกับแสง ก็จะเห็นรอยเส้น และรอยที่พื้นเหรียญที่มีความขรุขระไม่เรียบเนียน เสมอกันอยู่เป็นช่วงๆนะครับ ที่ขอบเหรียญนะครับ ก็จะมีลักษณะออกจากเบี้ยวๆนะครับ ไม่แบนเรียบตรง เหมือนเหรียญปกติทั่วไปนะครับ เมื่อลองเทียบกับเหรียญปกตินะครับ จะสังเกตว่า เหรียญแบบที่เป็นปั๊มหลังแบบนะครับ จะแลดูมีความหนาที่น้อยกว่า เหรียญแบบปกติอยู่เล็กน้อยนะครับ ถัดมาเหรียญที่สองนะครับ เหรียญนี้ก็ทำเป็นลักษณะแบบก้อยๆนะครับ ด้านหลังเหรียญนะครับ ก็จะมีลักษณะ ของพิมพ์แบบปกตินะครับ ความนูนของตัวพิมพ์ และสีของเหรียญนะครับ ก็จะดูเป็นแบบปกติทั่วไป มีความเรียบเนียนของพื้นเหรียญ และสีเหลืองทอง ที่สม่ำเสมอกันตลอดทั้งเหรียญนะครับ ด้านหลังเหรียญนะครับ เหรียญด้านซ้ายมือนะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบเหรียญปั๊มหลังแบบนะครับ ที่มีการปั๊มยุบเข้าไปในเนื้อเหรียญนะครับ แต่รอยยุบนั้นนะครับ ก็จะไม่ลึกมาก ลักษณะเป็นรอยจางๆนะครับ สีของเหรียญนะครับ ด้านซ้ายมือก็จะดูเป็นสีเหลืองซีดๆ ด้านๆ ไม่สุกสว่างตานะครับ และเมื่อลองขยับเหรียญให้สะท้อนกับแสงนะครับ ก็จะเห็นรอยขีดข่วน กับรอยของเหรียญที่ดูไม่เรียบเสมอกัน ในหลายๆจุดนะครับ ด้านขอบเหรียญนะครับ ก็จะดูเบี้ยวๆ ไม่เรียบตรงนะครับ เมื่อลองเทียบกับเหรียญแบบปกตินะครับ เหรียญที่เป็นแบบหลังแบบนะครับ ก็จะแลดูมีความหนาที่น้อยกว่าเหรียญแบบปกติอยู่เล็กน้อยนะครับ ซึ่งจากที่ได้พิจารณาเหรียญทั้งสองเหรียญนี้ ตามข้อสังเกตที่ได้พบเห็นนี้ ร่วมกับการที่มีเหรียญในลักษณะนี้ มาวางขายกันอย่างมากมาย ก็เป็นจุดสังเกตหนึ่งของความผิดปกติสำหรับใครที่คิดจะสะสมเหรียญในลักษณะนี้ ก็ต้องระวังกันอย่างมากด้วยนะครับ หวังว่าเมื่อได้รับชมคลิปนี้กันแล้วนะครับ จะเป็นข้อมูลและแนวทางสำหรับผู้ที่สนใจสะสมเหรียญกระสาบกันได้บ้างนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะครับ สวัสดีครับ